ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้หมดแค่นี้นะครับ ยังมีอีกสองสาวที่มาร่วมร้องด้วยกันนะครับ ผมจะไม่บอกดีกว่าว่าใครครับ แต่ให้ทุกคนเดาครับ มีสองคนครับสองคนนี้ คู่กันตลอดนะมีออ่างกับนอนหนูนะฮะ <laughs> คิดว่าใครจะขึ้นมาก่อนครับ เอ้ยทำไมรู้เนี่ย แอบถามกันหรือเปล่าแอบถามกันหรือเปล่า ถ้าจะให้น้ำขึ้นมาครับ ขอเสียงเรียกน้ำดังๆนะขอเลียนแบบโอมนิดนึงนะ <laughs> มาหนึ่งสองสาม เอายังเอายังเอายังได้ไหมเสียงแค่นี้ ได้ใช่ไหมโอเคครับน้องบอกว่าขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวพบกับน้องน้ำต่อเลยครับ
สวัสดีค่ะ ใครร้องได้ช่วยช่วยกันร้องด้วยนะคะ เป็นเพลงจากพี่พี่ เอ เอฟ ที่ร้องเทิดพระเกียรติให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้า ช่วยกันนะคะ อาจมีแค่พอเพียงแต่มีแค่พอใจ ในชีวิตไทยไทยดูงดงามผ่านมาถึงวันใหม่เปลี่ยนแปลงแย่งกันไป แข่งขันเพ้อฝันไกล เดินคนละทางอยากอยู่ด้วยรักและผูกพัน ดื่มด่ำเปลี่ยนสีสันสดใส ก็เกิดชีวิตไทยขาดเหลือยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์ พร้อมเพียงผูกพันด้วยเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพอที่มีคือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง มืดมนไม่ลืมตาผ่านมาก็ให้อภัยก็เครื่องร่างเลือนไป ลืมทุกอย่างผ่านมาด้วยพอดีต่างมีด้วยพอใจ อิ่มเอมเพราะการให้ใจนั้นกระจ่างอยากอยู่ด้วยรักและผูกพัน ดื่มด่ำเปลี่ยนสีสันสดใสช่วยกันมาก็เกิดชีวิตไทยขาดเหลือยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์ พร้อมเพียงผูกพันด้วยเรายังเป็นคนไท ยที่มีใจดวงเดียวกันเพราะที่มีคือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง ก็เกิดความงดงามอยากส่งด้วยหัวใจ ไกลหรือไกล ก็เกิดในพริบตาที่อยู่ในใจอย่างไร โอ้ ไม่ยิ้มกันเลยอ่ะวันนี้วันส่งท้ายปีนะคะยิ้มยิ้มกันหน่อยก็เกิด ก็เกิดช่วยกันก็เกิดชีวิตไทยขาดเหลือยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์ พร้อมเพียงผูกพันด้วยเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันเพราะที่มีคือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียงอีกรอบมา ก่อเกิด ขาดเหลือยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์ พร้อมเพียงผูกพันด้วยเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันเพราะที่มีคือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง ในหนทางพอเพียง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือค่ะ ก็เพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่รุ่นพี่ เอ เอฟ นะคะตั้งแต่รุ่นที่ สาม สี่ ห้า หลายๆท่านเลยนะคะมาร้องเทิดพระเกียรติในหลวง รัชกาลที่เก้านะคะเป็นเพลงที่ชื่อว่าก้าวไปในหนทางแห่งพอเพียงค่ะก็นอกจากเพลงนี้แล้วนะคะน้ำก็ยังได้หยิบยกบทเพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า มาหนึ่งบทเพลงนะคะซึ่งเป็นบทเพลงลำดับที่ห้าชะตาชีวิตหวังว่าทุกๆคนจะร้องได้กันนะคะแล้วมาช่วยกันร้องกันค่ะมา คิดว่าทุกๆคนร้องกันได้อยู่แล้วแหละ นกน้อยคล้ายบินมาเดียวดาย คิดคิดไม่ไหวกังวลให้มน หรือไทยมอง ขาดมวลมิตรไร้คนสนิทคู่เคียงครอง ลงไหลไม้ปองคนปราณี ขาดเรือนแหล่งพักพำนักนอนขาดญาติบิดรและน้องพี่บาปกรรมคงมีจำทนกระทม ท้องฟ้าใสยังตะวันเลือน แสงลับนับวันจะเคลื่อนให้ใจคงคืนคม หากเย็นลงฟ้าคงยังมืดยังเรารอ ชีวิตระทมเฝ้ารอมา จวบจนแจ่มฟ้านภาพองเฝ้ามองให้เดือนชุบวิญญาณสักวันบุญมาชะตาคงเปลี่ยน นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดาย คิดคิดไม่ไหวกังวลไม่มนหรือไทยมอง ขาดมวลมิตรไร้คนสนิทคู่เคียงครอง ลงไหลไม้ปองคนปราณี ขาดเรือนแหล่งพักพำนักนอนขาดญาติบิดรและน้องพี่บาปกรรมคงมีจำทนระทม ขาดเรือนแหล่งพักพำนักนอนขาดญาติบิดรและน้องพี่บาปกรรมคงมีจำทนระทม
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็ขอแนะนำตัวตอนจบเพลงแล้วกันนะคะ น้ำกัญกุณปัญญากิตินันท์หรือว่าน้ำ AF11 ค่ะ วันนี้นะคะก็มีพี่ๆน้องๆหลายๆคนเลยนะคะ มามอบบทเพลงดีๆให้นะคะ ซึ่งต่อไปก็จะเป็นเพื่อนจากรุ่นเดียวกับน้ำเช่นกันนะคะ ขอเชิญเอมสาธิดาค่ะ
สวัสดีค่ะ เอมสาธิดาค่ะ
เราทุกคนก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อนหนึ่ง เป บางไร้ค่าไร้ความหมาย อ่อนแอเหมือนโคลน ไหลไปตามทางเรื่อยไป เมื่อน้ำแห้งไป ก็แตกระแหง มีพลังเพียงแค่แรงเดียวที่ยึดเรา เหนี่ยวรั้งเราไว้ให้กล้าแข็ง รวมผู้คนมากมายให้ทรงพลังแข็งแรง รวมเม็ดดินทุกเม็ดให้เป็นแผ่นดิน เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือ พลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป หากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวชกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้อยากให้ทุกคนร่วมนึกถึงท่านด้วยกันนะคะ เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือ พลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป หากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวชกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา ช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา
ขอบคุณค่ะ บทเพลงที่จบไปนะคะชื่อว่าเพลงของขวัญจากก้อนดินค่ะก็เพลงนี้ร้องโดยพี่เบิร์ดธงชัยนะคะแล้วก็ได้พี่ดีนิติพงษ์หอนาคมาร่วมแต่งเนื้อร้องค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เอ็มเชื่อว่าทุกคนโตมาพร้อมเพลงนี้นะคะแล้วก็พูดถึง ในหลวงรัชกาลที่เก้า ท่านทรงเป็นศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาติจริงๆค่ะก็ วันนี้มีอีกหนึ่งบทเพลงนะคะมาฝากกันเพลงที่ เราฟังแล้วรู้สึกเรามีแรง เพลงรูปที่มีทุกบ้านค่ะเป็นเพลงที่อยู่ในใจคนไทยเสมอเพราะว่าเอ็มเชื่อว่าคนไทยทุกคนมีรูปท่านอยู่ที่บ้านแล้วเวลาเราเหนื่อยเราท้อให้หันไปมองรูปรูปท่านเท่านั้นเองเราก็จะได้กำลังใจค่ะใครที่เคยฟังเพลงนี้นะคะหรือเคยร้องเพลงนี้ก็ร้องไปด้วยกันค่ะกับรูปที่มีทุกบ้านค่ะ
ตั้งแต่เล็กยังเคยได้ถามแม่ว่า บนข้างฟ้าบ้านเรานั้นติดรูปใคร ที่แม่คอยบูชาประจำก่อนนอนทุกคืนจะต้องไหว้ แม่ตอบว่าให้กราบรูปนั้นทุกวัน ท่านเป็นเทวดาที่มีลมหายใจ ที่เรายังพอมีกินอย่างวันนี้ ท่านดูแลคนไทยมานานเหลือเกินให้จำไว้ เป็นรูปที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะไกลไกล เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ เติบโตมากี่สิบปีที่ผ่าน ภาพที่เห็นคือท่านทำงานทุกวัน เมื่อไรเราทำอะไรที่เกิดท้อ ให้มองดูรูปบนข้างฟ้าจะได้กำลังใจจากรูปนั้น เป็นรูปที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะไกลไกล เป็นรูปที่มีทุกบ้านด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ จะขอตามรอยของพ่อ ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ เป็นลูกที่ดีของพ่อ ด้วยความรัก ด้วยภักดี ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ เป็นลูกที่ดีของพ่อ ด้วยความรัก ด้วยภักดี จะขอตามรอยของพ่อ ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ เป็นลูกที่ดีของพ่อ ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป ขอบคุณค่ะ ก็วันนี้นะคะ เอ็มจากค่าย True Fantasia ค่าย I Am นะคะ ก็มีอีกหนึ่งบทเพลงค่ะที่เรานำมาร้องให้ทุกคนฟังนะคะ ชื่อว่าเพลงด้วยรักของพ่อค่ะ ขอเชิญทุกคนด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอเชิญเลยค่ะ
ผมพยายามยืนให้ห่างผู้ชายที่สุดนะครับผมนะฮะ
ยืนห่างกันแล้วนะ
ยืนห่างกันละโอเคอ่ะวันนี้อีกหนึ่งบทเพลงครับผม
ค่ะ
ครับครับเป็นเพลงรวมทั้งจากค่ายเรานะครับ I am แล้วก็ True Fantasia ครับ
โยกกันได้นะคะ ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรง
จะมีไหมใคร ที่เป็นได้ทุ กอย่าง คอยปกป้องไม่ห่างและไม่มีทางจากไกล ทุกครั้งที่เราเผชิญปัญหาก็พร้อมจะพาเราเดินฝ่าไป คนที่หายใจเป็นเราอยู่ทุกนาที
จะมีไหมคน ที่ทนด้วยหัวใจ ไม่ว่าแลกอะไรแค่ขอให้เราได้ดี คนที่คอยฉุดเมื่อเราไม่ไหวให้ลุกขึ้นใหม่และลองอีกที คนคนนั้นมีตัวตนและอยู่ไม่ไกล
รักที่มาจากหัวใจ
รักที่อยู่ในสายตา รักที่จริงกว่ารักใด ชีวิตคนนี้โชคดีที่มีพ่อ รักที่ไม่ต้องขอ ก็มีให้จนล้นใจ แผ่นน้ำแผ่นฟ้า ที่ใครว่ากว้างใหญ่ ไม่เคยกว้างกว่าอ้อมแขนที่โอบไว้ ด้วยรักของพ่อ
เนิ่นนานเท่านาน พ่อพูดด้วยการทำ คำว่ารักทุกคำให้รู้ให้ดูกับตา
เพราะพ่อยื่นมือประคองเอาไว้ไม่ว่าเมื่อใดที่ใจอ่อนล้าเราจะพบว่ามีคนที่อยู่ไม่ไกล
รักที่มาจากหัวใจ
รักที่อยู่ในสายตา รักที่จริงกว่ารักใด ชีวิตคนนี้โชคดีที่มีพ่อ รักที่ไม่ต้องขอ ก็มีให้จนล้นใจ แผ่นน้ำแผ่นฟ้า ที่ใครว่ากว้างใหญ่ ไม่เคยกว้างกว่าอ้อมแขนที่โอบไว้ ด้วยรักของพ่อ ชีวิตคนนี้โชคดีที่มีพ่อ รักที่ไม่ต้องขอ ก็มีให้จนล้นใจ แผ่นน้ำแผ่นฟ้า ที่ใครว่ากว้างใหญ่ ไม่เคยกว้างกว่าอ้อมแขนที่โอบไว้ ชีวิตคนนี้โชคดีที่มีพ่อ ยิ้มได้และไม่ท้อ ก็ยังมีกำลังใจ แผ่นน้ำแผ่นฟ้า ที่ใครว่ากว้างใหญ่ ไม่เคยกว้างกว่าอ้อมแขนที่โอบไว้ ด้วยรักของพ่อ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วขอเชิญน้องๆทั้ง The Voice แล้วก็
สวัสดีค่ะ
True Fantasia อยู่เวทีสักครู่หนึ่งนะครับครับผมบทเพลงเพราะๆจากหลากหลายบทเพลงนะครับ
ได้เลยค่ะ
ที่พระองค์ได้ทรงนิพนธ์ขึ้นมานะครับ ฟังทีไรก็รู้สึกซาบซึ้ง แล้วก็คิดถึงท่านตลอดเวลาเลยนะครับ แล้ววันนี้อยากจะขอตัวแทนสักหนึ่งท่านนะครับ อยากจะ อวยพรปีใหม่นิดนึงแล้วกันการที่เราจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วเรียนเชิญใครก็ได้ครับหนึ่งท่านเชิญครับ
ค่ะก็วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ด้วยด้วยกันนะคะวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม วันสุดท้ายของปีแล้วเนาะก็ขอให้ทุกคนที่นี่นะคะมีความสุขมากๆ สิ่งไม่ดีเนาะทิ้งมันไว้ในปีนี้ เริ่มต้นใหม่ในปีหน้าค่ะ รวยๆนะคะเฮงๆ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็ Happy New Year สองพันสิบเจ็ด ค่ะ พี่โอมีอะไรจะพูดนิดนึงไหมคะ พี่ใหญ่หรือเปล่า
ก็
อีกสักหนึ่งคนก็ได้ครับ
ไม่ไม่ไม่ใหญ่ครับ
ไม่ใหญ่นะคะ
จริงๆเราอยู่ไล่เลี่ยกันเลยเรียนไล่เลี่ยกันเลยครับผมก็
โอเคโอเคพี่โอเค นิดนึงนิดนึง
ก็ขอให้มีความสุขทุกคนแล้วกันนะครับ ปีใหม่เริ่มต้นใหม่อะไรที่ไม่ดีทิ้งไปเลยครับ ก็จะยิ่งพูดก็จะยิ่งซ้ำเอมไปเรื่อยๆนะครับเพราะยังเพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าเหมือนเอมทุกประการเลยแล้วกันครับได้เลย
โอเคค่ะ
โอเค
ปรบมือให้กับศิลปินจาก
ขอบคุณครับ
The Voice และ True Fantasia ครับโอมเอมน้ำแม็กซ์
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
และมาริโอ ขอบคุณมากครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มศิลปินนะครับ ที่นอกจากมีผลงานเป็นของตัวเองแล้ว วันนี้ยังนำบทเพลง